สวัสดีค่ะ คลิปวันนี้มาชวนเพื่อนๆทำขนมคลายร้อนกันอีกนะคะ ช่วงนี้ร้อนมากก็เลยอยากทานอะไรเย็นๆชื่นใจนะคะ อันนี้เป็นพุดดิ้งน้ำทับทิมผลไม้รวมนะคะ ทำง่ายมากแล้วก็อร่อยแอนใช้เป็นน้ำทับทิมผสมน้ำผลไม้รวมของมาลีนะคะ พอดีว่าสามีฝากสามีซื้อได้ตัวนี้มา จะใส่ไปหมดเลยค่ะ เพื่อนๆจะใช้น้ำผลไม้อะไรก็ได้ที่ชอบนะคะ แล้วแต่เลย วันนี้แอนจะใช้ทั้งกล่องเลยก็คือหนึ่งลิตรเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นผงเจลาตินค่ะ ถ้าเพื่อนๆที่เป็น วีแกนนะคะ ก็ใช้ผงวุ้นแทนได้นะคะ ก็ลดปริมาณลงจากเจลาติน เสร็จแล้วโรยเสร็จแล้วแอนจะผสมเลยนะคะ ผสมเลยแล้วแอนจะวางทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสิบนาทีค่ะเพื่อนๆ คนผสมแล้ววางทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีแล้วถึงจะไปตั้งไฟต่อนะคะ อ่าแอนก็เอามาตั้งไฟต่อไฟกลางๆแล้วก็คนไปเรื่อยๆจนเจลาตินเขาละลายหมดนะคะ ถ้าเป็นน้ำส้มก็อร่อยค่ะเพื่อนๆน้ำผลไม้อะไรก็ได้ที่ชอบหรือจะเป็นน้ำผลไม้คั้นเองก็ดีนะคะ คืออันเนี้ยมันก็หวานอยู่แล้วแอนก็เลยไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ เสร็จแล้วพอเจลาตินละลายเนี่ยค่ะ จริงๆถ้าเพื่อนๆอยากให้เนื้อเนียนๆนะคะ ก็คือกรองผ่านกระชอนตาทีๆหรือผ้าขาวบางนะคะ แต่แอนอะทำทานเองเนาะแอนก็เลยขี้เกียจกรอง ถ้าเป็นทำขายทำอะไรก็กรองหน่อยนี้แอนค่อยมาช้อนฟองออกนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเนาะทำกินเอง เสร็จแล้วก็จะเอาไปเข้าตู้เย็นค่ะ ถ้าเป็นใช้ผงวุ้นเนี่ยวางไว้อุณหภูมิห้องก็ได้นะคะเขาก็จะเป็นจะแข็งขึ้นแต่ว่าถ้าเป็นใช้เจลาตินเนี่ยต้องเข้าตู้เย็นนะคะก็วางไว้แป๊บนึงให้เขาคลายความร้อนหน่อยนึงนะคะแล้วก็ค่อยไปเข้าตู้เย็นแอนเข้าตู้เย็นไปประมาณสามชั่วโมงค่ะนี่ค่ะก็จะได้เนื้อดึงๆแบบนี้ ทีนี้แต่งหน้าแล้วแต่เพื่อนๆเลยแอนใช้เป็นอันนี้คือโยเกิร์ตรสธรรมชาติที่แอนทำไว้เนาะแอนทำโยเกิร์ตใช้เองเนาะ มีคลิปแล้วเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ค่ะแอนจะใส่โยเกิร์ต แล้วก็ใส่ผลไม้ตามที่มีเลยค่ะวันนี้ของแอนมีองุ่นมีมะม่วงแก้วมังกรแล้วก็ชมพู่ค่ะ ก็ใส่ไปตามชอบเลย แช่เย็นๆชื่นใจมาก ของแอนได้ถ้วยเล็กเนี่ยคือสี่ถ้วยนะคะแล้วก็ได้ถ้วยใหญ่เบอเริ่มเลยถ้วยหนึ่ง ก็ถ้าเพื่อนๆจะทำขายจริงๆทำขายได้นะคะ ถ้าจะทำขายเนี่ยก่อนที่จะเทใส่ถ้วยถ้ามันเป็นพลาสติกอะค่ะ รอให้เขาเย็นตัวลงก่อนนะคะ แล้วค่อยเทใส่ ถ้าเป็นถ้วยทนความร้อนแบบนี้ของแอนเป็นถ้วยแก้วเนาะ ก็จะใส่ได้เลย เป็นถ้วยทนความร้อน เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นไงคะ น่าทานมาก ถ้าเป็น ถ้ามีสตรอเบอรี่ด้วยก็จะสวยขึ้นอีกค่ะเพื่อนๆ นี่ถ้วยนี้เป็นถ้วยใหญ่เบ้อเริ่มเลยค่ะ ถ้วยใหญ่เนี่ยจะเอาไปให้พี่ข้างบ้าน แล้วก็สีถ้วยจะเก็บไว้ทานเอง ตอนกลางวันนะคะ ตอนร้อนๆทำงานร้อนๆนะคะ ชื่นใจดี เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแอนก็จะสีถ้วย สีถ้วยนี้แอนก็จะปิด แรปใสนะคะ แล้วก็ เก็บเข้าตู้เย็นเอาไว้ทานพรุ่งนี้ ส่วนถ้วยใหญ่จะไปให้พี่ข้างบ้าน เพราะว่าบ้านเขามีกันสี่คน มีเด็กๆด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แอนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ